กับบรรยากาศที่แสนสำบาย ริมหนองกุดแคนแดนแห่งความสุข ที่ชวนให้ชิมและลิ้มลองกับการรับประทานเนื้อย่าง และชาบูน้ำดำ พร้อมน้ำจิ้มสองรสเด็ด จากกุ๊กผู้มากด้วยประสบการณ์ ใหม่สดสะอาด ด้วยราคาที่ชวนชิม แบบนั่งรับประทานเพียงกิโลกรัมละ 229 บาท หรือแบบสั่งกิโลกลับบ้าน เพียงกิโลกรัมละ 199 บาท สุดคุ้ม สุดประหยัด แต่อร่อยเกินราคา เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ พบปะสังสรรค์หมู่พวกเพื่อนฝูง หรือรับประทานอบอุ่นแบบครอบครัว เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำซุมื้อ ติดหนองกุดแคนทางทิศตะวันออก บ้านแฮดหมู่ 2 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย คุณนายปลาแสนสวย 098 619 3786 098 619 3786 เด้อพี่น้อง
กับบรรยากาศที่แสนสำบาย ริมหนองกุดแคน แดนแห่งความสุข ที่ชวนให้ชิมและลิ้มลอง กับการรับประทานเนื้อย่างและชาบูน้ำดำ พร้อมน้ำจิ้มสองรสเด็ดจากกุ๊กผู้มากด้วยประสบการณ์ ใหม่ สด สะอาด ด้วยราคาชวนชิม แบบนั่งรับประทานเพียงกิโลกรัมละ 229 บาท หรือแบบสั่งกิโลกลับบ้านเพียงแค่ 199 บาท สุดคุ้ม สุดประหยัด แต่แซ่บแซ่บเกินราคา เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ พบปะสังสรรค์หมู่พวกเพื่อนฝูง หรือรับประทานอบอุ่นแบบครอบครัว เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน ติดหนองกุดแคนทิศตะวันออก บ้านแฮดหมู่ 2 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย หญิงแกร่งแสนสวย คุณนายปลา 0986193786 เด้อจ้าพี่น้อง
กับบรรยากาศที่แสนสำบาย ริมหนองกุดแคนแดนแห่งความสุข ที่ชวนให้ชิมและลิ้มลองกับการรับประทานเนื้อย่าง และชาบูน้ำดำพร้อมน้ำจิ้มสองรสเด็ด จากกุ๊กผู้มากด้วยประสบการณ์ ใหม่สดสะอาด ด้วยราคาที่ชวนชิม แบบนั่งรับประทานเพียงกิโลกรัมละ 229 บาท หรือแบบสั่งกิโลกลับบ้าน เพียงกิโลกรัมละ 199 บาท สุดคุ้ม สุดประหยัด แต่อร่อยเกินราคา เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ พบปะสังสรรค์หมู่พวกเพื่อนฝูง หรือรับประทานอบอุ่นแบบครอบครัว เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำซุมื้อ ติดหนองกุดแคนทางทิศตะวันออก บ้านแฮดหมู่ 2 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย คุณนายปลาแสนสวย 098 619 3786 098 619 3786 เด้อพี่น้อง
กับบรรยากาศที่แสนสำบาย ริมหนองกุดแคน แดนแห่งความสุข ที่ชวนให้ชิมและลิ้มลอง กับการรับประทานเนื้อย่างและชาบูน้ำดำ พร้อมน้ำจิ้มสองรสเด็ดจากกุ๊กผู้มากด้วยประสบการณ์ ใหม่ สด สะอาด ด้วยราคาชวนชิม แบบนั่งรับประทานเพียงกิโลกรัมละ 229 บาท หรือแบบสั่งกิโลกลับบ้านเพียงแค่ 199 บาท สุดคุ้ม สุดประหยัด แต่แซ่บแซ่บเกินราคา เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ พบปะสังสรรค์หมู่พวกเพื่อนฝูง หรือรับประทานอบอุ่นแบบครอบครัว เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน ติดหนองกุดแคนทิศตะวันออก บ้านแฮดหมู่ 2 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย หญิงแกร่งแสนสวย คุณนายปลา 0986193786 เด้อจ้าพี่น้อง
กับบรรยากาศที่แสนสำบาย ริมหนองกุดแคน แดนแห่งความสุข ที่ชวนให้ชิมและลิ้มลองกับการรับประทานเนื้อย่าง และชาบูน้ำดำ พร้อมน้ำจิ้มสองรสเด็ด จากกุ๊กผู้มากด้วยประสบการณ์ ใหม่สดสะอาด ด้วยราคาที่ชวนชิม แบบนั่งรับประทานเพียงกิโลกรัมละ 229 บาท หรือแบบสั่งกิโลกลับบ้าน เพียงกิโลกรัมละ 199 บาท สุดคุ้ม สุดประหยัด แต่อร่อยเกินราคา เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ พบปะสังสรรค์หมู่พวกเพื่อนฝูง หรือรับประทานอบอุ่นแบบครอบครัว เสืออ้วนหมูกระทะ เสืออ้วนหมูกระทะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำซุมื้อ ติดหนองกุดแคนทางทิศตะวันออก บ้านแฮด หมู่ 2 อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย คุณนายปลา แสนสวย 098 619 3786 098 619 3786 เด้อพี่น้อง